การประชุมกฎบัตรปทุมธานีครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 นะครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน นายกเทศมนตรี เทศบาลนครรังสิตนะครับ ท่านร้อยตำรวจเอกดร.ตรีภพ ธูปกระจ่างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารของเทศบาลอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ได้ ให้ความกรุณาร่วมกับทางกฎบัตรไทยนะครับจัดการประชุม กฎบัตรปทุมธานีนะครับครั้งที่ 1/2567 นะครับ ซึ่งเป็นนับเป็นการจัดประชุมครั้งแรกที่เป็นการจัดประชุมใหญ่ของกฎบัตรปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางและนโยบายของท่านนายกเทศมนตรี ที่ประสงค์ที่จะก่อให้เกิดกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมสูงสุดนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับ กฎบัตรไทย สมาคมการผังเมืองไทยนี่นะครับ ได้พัฒนากฎบัตรนะครับทั่วประเทศนะครับ ร่วมกับทาง